คุณเคยรู้สึกไหม ว่าชีวิตกำลังวนอยู่ที่เดิม ทั้งที่คุณพยายามแทบตาย บางทีต้นเหตุอาจไม่ใช่โชค ไม่ใช่โอกาส แต่เป็นสิ่งเล็กๆ ที่คุณทำซ้ำทุกวัน คลิปนี้จะพาคุณเปิดตา และรู้ทันพฤติกรรมที่ฉุดชีวิตไว้แบบไม่รู้ตัว แค่เปลี่ยนมุมมองเล็กน้อย คุณอาจเปลี่ยนทั้งเส้นทางชีวิตได้ ถ้าคุณรู้สึกว่าติดอยู่ที่เดิม คลิปนี้อาจเป็นกุญแจดอกแรกที่คุณตามหามานาน 1. ติดกับดักความคิดเดิม จนชีวิตไม่ขยับ กับดักความคิดเดิมคือหนึ่งในกลไกที่ทรงพลังที่สุดของสมองมนุษย์ ที่ทำงานโดยอัตโนมัติ มันคือรูปแบบความคิดที่เราเคยชิน เคยเชื่อ และใช้ซ้ำๆ จนกลายเป็นเส้นทางที่สมองเดินผ่าน จนกลายเป็นถนนลูกรังสายเก่า ที่แม้จะขรุขระ แต่เรากลับรู้สึกปลอดภัย เพราะมันคาดเดาได้ สมองของเราชอบสิ่งที่คาดเดาได้ มากกว่าสิ่งใหม่ แม้สิ่งใหม่นั้นจะดีกว่าก็ตาม เพราะสมองเป็นอวัยวะที่อนุรักษ์พลังงานโดยธรรมชาติ ยิ่งใช้เส้นทางเดิมๆ ก็ยิ่งไม่เปลืองพลัง ในการคิดใหม่วิเคราะห์ใหม่หรือประเมินความเสี่ยงใหม่ สิ่งนี้อธิบายได้ด้วยแนวคิดทางจิตวิทยา เรื่อง Cognitive Schema หรือแบบแผนความคิด ซึ่งคือโครงสร้างในใจ ที่เราสร้างขึ้นมาจากประสบการณ์ในอดีต และใช้เป็นเครื่องมือในการตีความโลกภายนอก สมองจะคอยกรองข้อมูลใหม่ ให้เข้ากับแบบแผนเดิม แทนที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ เช่น คนที่เคยล้มเหลวในวัยเด็ก อาจสร้างสกีมาว่าตัวเองไม่เก่ง และเมื่อโตมา ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน สมองก็จะหาหลักฐานมายืนยันความคิดนั้น เช่นถ้าทำผิดพลาดเพียงนิดเดียว ก็จะรู้สึกว่าเห็นไหม ฉันมันก็ยังไม่เก่งอยู่ดี ทั้งที่ในความเป็นจริง เขาอาจพัฒนาขึ้นมากแล้ว เมื่อเราติดอยู่ในกับดักความคิดเดิม สมองจะผลิตพฤติกรรมแบบเดิมซ้ำ เช่นเลือกงานที่ปลอดภัยเกินไป หลีกเลี่ยงการแสดงความเห็น เพราะกลัวถูกปฏิเสธ หรือไม่กล้าทำสิ่งใหม่ที่เสี่ยงต่อความล้มเหลว และสิ่งนี้นำไปสู่ emotional loop ที่วนซ้ำกับอารมณ์เดิมๆ เช่นความกลัว ความไม่มั่นใจ ความผิดหวัง เมื่อสมองได้รับอารมณ์เดิม ก็ยิ่งยึดถือความคิดเดิมให้แน่นขึ้น เช่นฉันไม่เหมาะกับสิ่งนี้อยู่แล้ว และยิ่งตอกย้ำให้ชีวิตหยุดนิ่ง ไม่ขยับไปไหน กับดักความคิดเดิม จึงไม่ใช่แค่ความคิดธรรมดา แต่มันฝังอยู่ลึกในระดับอัตโนมัติ ซึ่งมีรากจากการเชื่อมโยงของเซลล์ประสาท ที่ถูกกระตุ้นซ้ำๆจนแน่นหนา มันไม่ได้หายไปง่ายๆ เพียงแค่คิดบวก หรือพูดกับตัวเองว่าฉันทำได้ เพราะถ้าไม่มีการลงมือทำจริง หรือเปลี่ยนพฤติกรรมที่สอดคล้อง ความคิดบวกนั้น ก็จะลอยผ่านไปเฉยๆ ไม่ฝังลึกลงไปในสมองใหม่ วิธีเดียวที่จะหลุดจากกับดักนี้ได้ คือการสร้าง neural pathway ใหม่ คือเส้นทางประสาทใหม่ ด้วยการลงมือทำบางอย่างที่ต่างจากเดิมเล็กๆ อย่างสม่ำเสมอ เช่นถ้าเคยไม่กล้าพูดในห้องประชุม ก็ลองพูดอะไรสั้นๆหนึ่งประโยค เพื่อส่งสัญญาณใหม่ให้สมองเห็นว่า ความกลัวนั้นไม่ถึงตาย กระบวนการนี้อาศัยทั้งเวลา ความอดทน และความถี่ ไม่ใช่เรื่องของความเร็ว แต่เป็นเรื่องของความแน่วแน่ เพราะสมองต้องการหลักฐานใหม่หลายๆ ครั้ง เพื่อเชื่อว่าสิ่งใหม่ปลอดภัย และพร้อมจะเลิกใช้ความคิดเดิม โดยเฉลี่ยจากงานวิจัยในด้านพฤติกรรมศาสตร์ พบว่าการสร้างนิสัยใหม่ หรือหลุดจากความเชื่อเดิม อาจใช้เวลาเฉลี่ยราว 2-3 เดือนหากทำต่อเนื่อง แต่หากหยุดกลางทาง สมองก็จะย้อนกลับไปใช้เส้นทางเดิม เหมือนคนขับรถกลับบ้านที่คุ้นเคย แม้จะมีถนนใหม่ที่ดีกว่าอยู่ใกล้ๆก็ตาม ในหนังสือ The Mountain is You โดย Brian Weiss ได้เล่าเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่ติดอยู่ในความคิดเดิมว่า ฉันไม่ควรมีความสุขมากเกินไป เพราะเดี๋ยวจะต้องเจออะไรแย่ๆตามมา เพราะในวัยเด็ก เธอเคยเจอช่วงเวลาสั้นๆ ที่ครอบครัวมีความสุข ก่อนจะพังทลายจากการหย่าร้างของพ่อแม่ ประสบการณ์นั้น ฝังความกลัวไว้ลึกในใจว่าความสุขเท่ากับอันตราย เมื่อโตขึ้น เธอมักทำลายความสำเร็จตัวเองโดยไม่รู้ตัว เช่นทำให้ตัวเองพลาดโอกาส หรือถอนตัวเมื่อความสัมพันธ์กำลังจะดีขึ้น ทั้งหมดเพราะความคิดเดิมสั่งว่า อย่าดีเกินไปเดี๋ยวต้องพังลงอีก และนี่คือกับดักที่ไม่ได้สร้างขึ้นโดยเจตนา แต่เกิดจากการตีความประสบการณ์ในอดีต ที่ยังไม่ได้รับการเยียวยา เมื่อเธอเริ่มทำความเข้าใจกับกลไกนี้ และลงมือเปลี่ยนทีละนิด โดยเริ่มจากการเขียนความรู้สึก ทุกครั้งที่เธอรู้สึกกลัวความสุข ลงในสมุดบันทึก แล้วลองปล่อยให้ตัวเอง ได้อยู่กับความรู้สึกดีๆ โดยไม่หนี เธอเริ่มค่อยๆเชื่อใหม่ว่า ความสุขไม่ได้นำพาความเลวร้ายเสมอไป และเมื่อความคิดใหม่นี้ ถูกตอกย้ำซ้ำๆผ่านประสบการณ์จริง สมองของเธอก็ค่อยๆ สร้างเส้นทางใหม่ให้กับชีวิต การหลุดจากกับดักความคิดเดิม ไม่ใช่เรื่องของความกล้าเพียงครั้งเดียว แต่คือการเลือกที่จะทำสิ่งใหม่เล็กๆ อย่างตั้งใจในทุกๆวัน และเมื่อเส้นทางใหม่แข็งแรงพอ ความคิดเดิมจะเริ่มกลายเป็นเพียงอดีต ที่เรารู้เท่าทัน และไม่ให้มันควบคุมชีวิตเราอีกต่อไป แต่มันไม่ได้หมายความว่า มันจะไม่ย้อนกลับมา เพราะในวันที่เราเหนื่อยท้อหรือเปราะบาง สมองอาจกลับไปใช้เส้นทางเก่าอีกครั้ง แต่หากเรารู้ทัน และมีเครื่องมือใหม่ที่เคยใช้ได้ผล เราก็สามารถดึงตัวเองกลับมาได้เร็วขึ้น กว่าที่เคยเป็น และนั่นคือสัญญาณของการเติบโตอย่างแท้จริง 2. ติดนิสัยเลื่อนงานก็เหมือนติดหนี้เวลา เอ็มนั่งมองหน้าจอว่างเปล่ามาเกือบชั่วโมง ทั้งที่รู้ดีว่ารายงานฉบับนั้นต้องส่งพรุ่งนี้เช้า แต่ก็ยังไม่เริ่มลงมือทำสักที เธอรู้สึกผิดที่ผลักงานไปเรื่อยๆ ทั้งที่ตั้งใจไว้แล้วว่าจะแก้ไขนิสัยนี้สักที แต่พอเริ่มรู้สึกเครียด เธอก็เลี่ยงมันด้วยการเปิดคลิปสั้น ดูรีวิวอาหาร แล้วก็ปลอบใจตัวเองว่า เอาไว้ทำคืนนี้ก็ได้ เดี๋ยวมีสมาธิกว่านี้ค่อยเริ่ม และวงจรเดิมก็เริ่มซ้ำอีกครั้ง นี่คือลักษณะของนิสัยเลื่อนงาน หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า procrastination มันคือพฤติกรรมที่เราเลื่อนการทำสิ่งที่ควรทำออกไป แม้จะรู้ว่ามันมีผลเสีย แต่เราก็ยังเลือกที่จะทำอย่างอื่นแทน หรือแม้กระทั่งไม่ทำอะไรเลย ก็ยังรู้สึกปลอดภัยกว่า ในเชิงจิตวิทยา การเลื่อนงานเกิดขึ้น เพราะสมองพยายามเลี่ยงความไม่สบายใจที่เกี่ยวข้องกับงานนั้น เช่นความกลัวว่าจะทำได้ไม่ดี กลัวถูกวิจารณ์ หรือกลัวรู้สึกล้มเหลว ความรู้สึกเหล่านี้ ไปกระตุ้นศูนย์ความเครียดในสมอง และเมื่อสมองรู้สึกเครียด มันจะเลือกหาทางหนีทันที เช่นเปิดโทรศัพท์ เดินไปกินขนม หรือทำอะไรที่ให้ความสุขระยะสั้น แทนการทำงานที่ให้ผลระยะยาว นิสัยเลื่อนงาน จึงไม่ใช่เรื่องของการขี้เกียจอย่างที่หลายคนเข้าใจ แต่มันคือการจัดการอารมณ์ที่ผิด สมองเลือกบรรเทาความเครียดด้วยสิ่งอื่น และทำให้เราเสพติดการบรรเทาแบบชั่วคราวเหล่านั้น ยิ่งเลื่อน ยิ่งรู้สึกผิด และเมื่อรู้สึกผิด ก็ยิ่งไม่อยากทำ เพราะกลัวจะยิ่งรู้สึกแย่ ถ้าทำออกมาได้ไม่ดี กลายเป็นวงจร ที่ดึงเราจมลงไปลึกขึ้นทุกที เมื่อเราติดนิสัยเลื่อนงาน เราไม่ได้แค่เสียเวลาในวันนั้น แต่เรากำลังติดหนี้เวลาในอนาคต เหมือนการรูดบัตรเครดิต ใช้ไปก่อนเดี๋ยวค่อยจ่าย และสุดท้าย ดอกเบี้ยที่สะสมคือความเครียด ความเร่งรีบ และความเสียใจ ที่ไม่ได้ทำเต็มที่ในเวลาที่ควรจะทำ ความรู้สึกที่ว่า ถ้าย้อนกลับไปได้ ฉันน่าจะเริ่มตั้งแต่ตอนนั้น กลายเป็นดอกเบี้ยทางใจ ที่บั่นทอนความมั่นใจเราเรื่อยๆ เพราะเรารู้ลึกๆว่าเราเคยมีโอกาส แต่เราทิ้งมันไปด้วยมือของเราเอง และเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นซ้ำๆ เราจะเริ่มรู้สึกว่า เราไม่ใช่คนที่มีวินัย และความเชื่อนี้จะกัดกร่อนภาพลักษณ์ตัวเองจากภายในทำให้เรารู้สึกหมดศรัทธาในตัวเอง พอหมดศรัทธา เราก็ยิ่งไม่มีแรงเริ่มใหม่ และชีวิตก็วนอยู่กับการเลื่อน การรู้สึกผิด และการบอกตัวเองว่าจะเริ่มพรุ่งนี้ ที่ไม่มีอยู่จริง การจะหลุดออกจากนิสัยเลื่อนงานได้ ต้องไม่ใช่แค่การพยายาม บังคับตัวเองให้ขยันขึ้น เพราะนั่นเหมือนเราสั่งให้ตัวเอง เดินเข้าไปในกองไฟ ทั้งที่ข้างในใจยังกลัว การแก้นิสัยนี้ต้องเริ่มจากการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับตัวเองก่อน กล้ารับความรู้สึกกลัว กล้าอยู่กับความไม่แน่ใจโดยไม่หนี สมองต้องถูกฝึกให้รู้ว่า เราสามารถเริ่มทีละนิดได้ โดยไม่ต้องสมบูรณ์แบบ เช่นการตั้งเวลาแค่ 5 นาทีในการลงมือทำ หรือเขียนหัวข้อก่อน ไม่ต้องทำให้เสร็จ สมองจะเริ่มจดจำว่าเราทำได้ และค่อยๆ สร้างแรงส่งให้เราทำต่อ การแบ่งงานเป็นชิ้นเล็กๆ หรือการสร้างบรรยากาศที่ลดแรงต้าน เช่นการปิดเสียงแจ้งเตือน ลบแอปที่ทำให้เสียสมาธิ หรือแม้แต่การตั้งโต๊ะ ให้เหมือนเป็นพิธีกรรมก่อนเริ่มงาน ก็ช่วยได้มาก เพราะมันค่อยๆ เปลี่ยนสมอง จากโหมดหลบหนี เป็นโหมดลงมือ และเมื่อเราสามารถทำแบบนี้ได้ซ้ำๆ ความเชื่อใหม่ ก็จะถูกสร้างขึ้นในใจ ว่าเราคือคนที่เริ่มได้ แม้จะยังไม่สมบูรณ์ก็ตาม ย้อนกลับไปที่เอมอีกครั้ง เธอเริ่มจากการหยุดต่อว่าตัวเอง และหันมาเขียนบันทึกว่าเธอกลัวอะไร เธอพบว่า สิ่งที่ทำให้เธอเลื่อนงาน ไม่ใช่เพราะเธอขี้เกียจ แต่เพราะเธอกลัวว่างานที่เธอเขียนจะไม่ดีพอ และจะถูกวิจารณ์ เมื่อรู้จุดนี้ เธอจึงตั้งเป้าหมายเล็กๆ แค่เขียนบทนำให้เสร็จ ไม่ต้องสนว่าดีหรือไม่ดี และเมื่อเธอลงมือ เธอกลับรู้สึกว่า มันไม่ได้ยากอย่างที่สมองเคยหลอกเธอเลย เธอทำต่อ และส่งงานทันในที่สุด การเปลี่ยนนิสัยเลื่อนงาน อาจใช้เวลา แต่มันเป็นสิ่งที่ฝึกได้ ถ้าเราเข้าใจว่ารากของมัน ไม่ใช่ความขี้เกียจ แต่คือความกลัว ที่ยังไม่ได้รับการยอมรับ ยิ่งเรากล้าเผชิญความกลัว ยิ่งเราปลดหนี้เวลาให้กับตัวเองเร็วขึ้น และเมื่อเราเริ่มเชื่อว่าเราทำได้ นั่นแหละ คือวันที่เรากลับมาเป็นเจ้าของเวลาในชีวิตตัวเองอีกครั้ง 3. การไม่ให้อภัยตัวเองในอดีตกำลังขโมยปัจจุบันของคุณ การไม่ให้อภัยตัวเองในอดีต คือการที่เรายังคงลงโทษตัวเองซ้ำๆ จากความผิดพลาดที่ได้เกิดขึ้นไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจที่ผิด การทำร้ายใครบางคน การพลาดโอกาสสำคัญ หรือแม้แต่การใช้ชีวิตอย่างไร้เป้าหมาย ในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิต สิ่งเหล่านี้อาจฝังลึกอยู่ในใจ จนกลายเป็นเสียงกระซิบที่คอยย้ำว่า ฉันไม่ดีพอ ฉันไม่ควรมีความสุข หรือฉันสมควรถูกลงโทษ บางคนอาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังแบกความรู้สึกผิดเหล่านี้ติดตัวอยู่ทุกวัน ในเชิงจิตวิทยา ความรู้สึกผิดมีหน้าที่กระตุ้นให้มนุษย์ทบทวนและปรับปรุงพฤติกรรม แต่เมื่อความรู้สึกผิดไม่จบลงที่การเยียวยา มันจะกลายเป็น self-blame หรือการตำหนิตัวเองเรื้อรัง ซึ่งไม่เพียงแต่ไม่ช่วยให้ชีวิตดีขึ้น แต่ยังบั่นทอนคุณค่าในตัวเอง ทำให้เรากลัวที่จะเริ่มใหม่ เพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่สมควรได้รับโอกาส การไม่ให้อภัยตัวเอง จึงเป็นเหมือนโซ่ที่ล่ามใจเราไว้กับภาพลบในอดีต และทำให้ปัจจุบัน กลายเป็นสนามลงโทษตัวเองในรูปแบบใหม่ เช่นการปฏิเสธความสุข การไม่กล้าสร้างความสัมพันธ์ หรือแม้แต่การเลือกอยู่กับชีวิตที่เรารู้ว่ามันไม่มีความสุข เพราะลึกๆ เรารู้สึกว่าเราสมควรได้รับแค่นั้น คำว่าขโมยปัจจุบัน จึงไม่ได้หมายถึงการทำลายแค่เวลาหรือโอกาส แต่คือการทำให้ความเป็นตัวเราในวันนี้ ไม่ได้มีโอกาสเติบโตอย่างเต็มที่ ปัจจุบันคือของขวัญ แต่หากใจเรายังหมกมุ่นอยู่กับอดีต เราก็จะไม่สามารถเปิดรับมันได้อย่างเต็มที่เลย แม้จะมีคนดีๆเข้ามา เราก็จะมองไม่เห็น แม้จะมีโอกาสใหม่เข้ามา เราก็จะรู้สึกว่าเราไม่คู่ควร ทางออกของสิ่งนี้ ไม่ใช่การลืมอดีต หรือแสร้งทำเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่คือการยอมรับ และมองมันด้วยความเข้าใจ เหมือนมองแผลเป็นที่เราเคยได้จากการหกล้ม มันอาจยังทิ้งรอยไว้ แต่มันไม่จำเป็นต้องทำให้เราหยุดเดิน หากเรากลับไปทบทวนความผิดพลาด ด้วยใจที่เมตตา ไม่ใช่ใจที่อยากเอาชนะตัวเอง เราจะเริ่มเห็นว่า แท้จริงแล้วเหตุการณ์ในอดีต ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำร้ายเรา แต่มันอาจเป็นครู ที่กำลังรอให้เรากลับไปเรียนรู้ แล้วก้าวผ่านมันอย่างแท้จริง ในนิทานเซนเรื่องหนึ่ง มีพระเณรรูปหนึ่งนามว่าอีคิว วันหนึ่งเขาทำแจกันโบราณของอาจารย์ตกแตกโดยบังเอิญ เขากลัวมาก จนซ่อนเศษแจกันไว้ และทั้งวันก็ใช้เวลาทำสมาธิด้วยใจที่ว้าวุ่น และรู้สึกผิดอย่างรุนแรง จนอาจารย์เดินมาถามว่าทำไมใจเจ้ายังไม่นิ่ง อีคิวไม่ตอบ อาจารย์จึงถามอีกครั้งว่า มีสิ่งใดรบกวนใจอยู่หรือไม่ อีคิวจึงยอมสารภาพ และคุกเข่ารับโทษทันที อาจารย์มองหน้าเขาอย่างสงบ แล้วกล่าวว่า แจกันแค่แตกไปแล้ว เจ้าเองต่างหากที่ยังไม่ยอมปล่อยให้มันแตกจากใจ นิทานนี้สะท้อนให้เห็นว่า บางครั้งสิ่งที่เจ็บปวด ไม่ใช่เหตุการณ์ แต่คือการที่ใจเรายังยึดติดกับมัน ยิ่งกว่านั้น บางทีเราก็กลัวการให้อภัยตัวเอง เพราะรู้สึกว่ามันคือการปล่อยให้ตัวเองลอยนวล แต่ความจริงคือ การให้อภัยไม่ใช่การยกเว้นความผิด แต่คือการให้โอกาสกับตัวเอง ในการเริ่มต้นใหม่ และในเมื่อชีวิตยังดำเนินต่อไปข้างหน้า ก็ไม่ควรมีใคร ต้องใช้ปัจจุบันเพื่อชดใช้กับอดีตตลอดไป การให้อภัยตัวเอง คือการคืนพลังให้กับตัวตนในวันนี้ เพื่อไม่ให้เงาของเมื่อวาน มากลืนกินวันพรุ่งนี้อีกต่อไป 4. หยุดโทษดวง เพราะนิสัยคุณต่างหากที่ฉุดชีวิตไว้ ถ้าชีวิตคุณยังไม่ขยับ อย่าเพิ่งมองบนฟ้า ลองมองในกระจกก่อน ว่าคุณกำลังพาตัวเองเดินแบบไหน ทุกครั้งที่เราบอกว่าดวงไม่ดี เรากำลังให้เครดิตกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และถอดพลังของตัวเองออกจากสมการทันที ดวงอาจมีผลอยู่บ้าง เหมือนแรงลมที่มากระทบใบเรือ แต่ถ้าคุณไม่จับหางเสือให้มั่น ต่อให้ลมพัดดีแค่ไหน เรือก็หมุนวนอยู่ที่เดิมได้เหมือนกัน หลายคนเชื่อว่า บางคนได้ดีเพราะโชค บางคนรวยเพราะหวย บางคนดังเพราะฟลุก แต่นั่นคือมุมที่เราเลือกมอง ในเสี้ยววินาทีหนึ่งของชีวิตเขา เราไม่ได้เห็นก่อนหน้านั้น ที่เขาพลาดมานับครั้งไม่ถ้วน ไม่ได้เห็นว่า เขาพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่โชคสามารถเจอเขาได้ยังไง โลกนี้มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งทุกงวด แต่ก็มีคนที่เอาเงินรางวัลนั้นไปจมหาย เพราะไม่มีวินัย ไม่มีการวางแผน ไม่มีนิสัยรองรับโอกาส นิ้วมือของดวงอาจแตะคุณได้ครั้งหนึ่ง แต่ถ้านิสัยของคุณไม่พร้อม คุณก็จะพลาดโอกาสนั้น เหมือนคนที่ไม่ทันคว้าไม้ช่วยชีวิตตรงหน้า คนที่โทษดวงตลอดเวลา มักเป็นคนที่ไม่อยากมองลึกลงไปในนิสัยของตัวเอง ไม่อยากรับผิดชอบกับการตัดสินใจของตัวเอง เพราะมันเหนื่อย มันยาก และมันต้องใช้เวลา ง่ายกว่าที่จะบอกว่า ไม่ใช่เพราะเรา แต่เพราะดวงไม่เข้าข้าง ง่ายกว่าที่จะยกมือบนฟ้า แทนที่จะขยับมือ ไปแก้อะไรจริงๆในนิสัยของเรา แล้วนิสัยแบบไหน ที่ฉุดชีวิตไว้ได้จริงๆ มันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตชัดเจน แบบทำผิดกฎหมาย หรือใช้ชีวิตเลวร้ายอะไร แต่มันซ่อนอยู่ในเรื่องเล็กๆ ที่เราทำทุกวัน เช่นนิสัยผัดวันประกันพรุ่ง ที่ค่อยๆกลืนกินโอกาสดีๆ นิสัยพูดลบกับตัวเอง จนไม่กล้าเริ่มอะไรใหม่ นิสัยฟังคำวิจารณ์ มากกว่าความฝันในใจ นิสัยทำตัวยุ่ง เพื่อหลีกเลี่ยงการลงมือทำจริง หรือแม้แต่นิสัยชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แล้วกดค่าตัวเองอยู่ตลอดเวลา พฤติกรรมเล็กๆพวกนี้ เหมือนการหยอดยาพิษลงไปในน้ำทุกวัน วันหนึ่ง คุณอาจลืมไปว่ารสชาติของความหวัง และความมั่นใจมันเป็นยังไง สิ่งที่เราต้องทำจึงไม่ใช่การลุ้นให้ดวงดี แต่คือตรวจสอบนิสัยของเราในแต่ละวัน ถามตัวเองว่า การใช้ชีวิตในวันนี้ พาเราใกล้เป้าหมายขึ้นหรือไกลออกไป ถามว่าเรากำลังอยู่ในโหมดผู้สร้างหรือแค่โหมดผู้รอ ถามว่าสิ่งที่ทำซ้ำๆทุกวัน มันกำลังปูทางไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น หรือมันทำให้เราย่ำอยู่กับที่ แล้วค่อยๆปรับทีละจุด เริ่มจากการหยุดพูดว่าคงไม่สำเร็จหรอกมั้ง แล้วเปลี่ยนเป็นขอลองก่อนสักครั้ง แค่นี้ สมองคุณก็เปลี่ยนโหมดแล้ว ลองนึกภาพชายคนหนึ่งชื่อที เขาเป็นคนที่ฝันอยากมีร้านกาแฟเล็กๆของตัวเอง แต่ทุกปี เขาก็บอกว่าดวงไม่ดีเลย ไม่มีทุน ไม่มีจังหวะ ไม่มีคนช่วย เขารอปีแล้วปีเล่า จนเวลาผ่านไป5 ปี ก็ยังไม่ได้เริ่มอะไรสักอย่าง ขณะที่เพื่อนร่วมงานของเขาอีกคนชื่อกล้า เริ่มจากการขายกาแฟหน้าบ้าน วางโต๊ะพลาสติกแค่ตัวเดียว ใช้เวลาหลังเลิกงานลองสูตรนู่นนี่ แม้ไม่มีทุนมาก แต่กล้าปรับนิสัยตัวเองให้ขยันมากขึ้น ยอมเหนื่อยในวันธรรมดา ไม่บ่น ไม่โทษดวง และใช้ทุกโอกาสเล็กๆในชีวิตให้เต็มที่ ผ่านไปแค่2 ปี กล้าเปิดร้านของตัวเองได้สำเร็จ โดยแทบไม่ได้อาศัยดวงเลย อาศัยแค่นิสัยที่เขาฝึกทุกวัน เรื่องของกล้าไม่ใช่เรื่องฟลุก แต่คือผลลัพธ์จากนิสัยที่วางไว้ในแต่ละวัน และนั่นแหละที่น่ากลัว เพราะคนส่วนใหญ่มักไม่รู้ว่า นิสัยที่ตัวเองเลือกในแต่ละวัน มันกำลังวางรากฐานให้ชีวิตเป็นแบบไหน ในอีก3 ปี 5 ปีหรือ 10 ปีข้างหน้า ดวงอาจมีอิทธิพลแค่ชั่วคราว แต่นิสัยคือแรงผลักยาวนาน และที่สำคัญคือ มันอยู่ในมือคุณ ไม่ใช่บนฟ้า หยุดโทษดวง เพราะดวงอาจช่วยแค่ครั้งเดียว แต่นิสัยจะอยู่กับคุณทุกวัน ไม่เว้นแม้แต่วันที่ไม่มีโชคเลยแม้แต่นิดเดียว ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิต ก็ไม่ต้องรอให้ดาวเรียงตัว แค่เปลี่ยนนิสัย แล้วชีวิตจะเรียงตัวให้คุณเอง 5. ใช้เวลาทุกวันเพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งที่สำคัญ ในแต่ละวัน เราทุกคนมีเวลาจำกัดเท่ากัน แต่สิ่งที่ทำให้คนบางคนก้าวหน้าไว ในขณะที่อีกหลายคนยังวงเวียนอยู่กับที่ ไม่ใช่เรื่องของจำนวนงานที่ทำ แต่คือลำดับความสำคัญที่เขาเลือกให้กับแต่ละกิจกรรม คนที่ใช้เวลาทุกวันกับสิ่งที่หลีกเลี่ยงสิ่งสำคัญ มักไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังวิ่งหนีอนาคตของตัวเองอย่างนิ่มนวล เพราะสิ่งสำคัญ มักไม่เร่งด่วน แต่มันสำคัญอย่างเงียบๆ และถ้าไม่ทำ มันจะสะสมเป็นผลเสียมหาศาลในวันข้างหน้า สิ่งสำคัญ คือกิจกรรมที่เชื่อมโยงโดยตรงกับเป้าหมาย การเติบโต หรือคุณค่าชีวิตระยะยาวของเรา ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพระยะยาว การวางแผนธุรกิจ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดี หรือแม้แต่การสะท้อนตัวเองเพื่อปรับพฤติกรรม สิ่งเหล่านี้มักไม่เร้าใจ ไม่ด่วน และไม่เห็นผลทันที แต่มันคือรากที่จะผลักดันชีวิตให้มั่นคงขึ้นในระยะยาว ตรงกันข้าม สมองเรากลับให้ค่ากับสิ่งที่เร่งด่วน เช่นการตอบแชท การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า หรือการไถมือถือเรื่อยๆ เพราะสิ่งเหล่านี้ให้รางวัลระยะสั้น ที่ทำให้รู้สึกว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ในเชิงจิตวิทยา สมองของเราถูกขับเคลื่อนด้วยระบบที่เรียกว่าโดพามีนลูป ระบบนี้จะกระตุ้น เมื่อเราทำสิ่งที่ได้รางวัลเร็ว เช่นการได้ไลค์ การดูคลิปจบ การเล่นเกม หรือการตอบแชทแล้วมีคนตอบกลับทันที สมองจะหลั่งโดพามีนให้รางวัล และทำให้เราติดกับพฤติกรรมแบบนั้น แต่กิจกรรมที่สำคัญจริงๆ มักไม่มีรางวัลทันที บางครั้งต้องอดทน ต้องคิดลึก ต้องเจอกับความไม่แน่นอน และอารมณ์ที่ท้าทาย เช่นความกลัว ความเบื่อ หรือความไม่มั่นใจ ซึ่งสมองจะพยายามเลี่ยงทันที เพื่อประหยัดพลังงาน และหลีกเลี่ยงความเครียด นี่คือเหตุผลว่าทำไม เราชอบหลีกเลี่ยงสิ่งสำคัญ ไม่ใช่เพราะเราไม่รู้ว่ามันสำคัญ แต่เพราะสมองของเราถูกปรับจูนมา ให้เลือกความสบายระยะสั้นมากกว่าเป้าหมายระยะยาว และถ้าเราไม่มีสติรู้เท่าทัน มันจะกลายเป็นวงจร ที่เราใช้ชีวิตยุ่งอยู่กับสิ่งเล็กน้อยทั้งวัน แต่พอหมดวัน กลับรู้สึกว่าชีวิตยังไม่ไปไหนเลย ในทางกลับกัน ถ้าเราเปลี่ยนวิธีคิด เริ่มต้นวันด้วยสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อน เรากำลังบอกสมองว่า สิ่งนี้คือความหมายของเรา และเมื่อสมองได้รับสัญญาณซ้ำๆว่าเรากล้ารับมือกับสิ่งที่ยาก มันจะปรับเส้นทางความคิด ให้เชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น ความมั่นใจจะเกิดขึ้นจากการเผชิญ ไม่ใช่การหลีกหนี และเมื่อเราทำสิ่งสำคัญในแต่ละวันอย่างสม่ำเสมอ แม้เพียงวันละนิด เรากำลังลงทุนกับอนาคต ในแบบที่มั่นคงและมีทิศทาง สมมุติว่ามีนักเรียนคนหนึ่งชื่อเมย์ เธอมีความฝันอยากสอบติดมหาวิทยาลัยแพทย์ แต่ทุกวันที่กลับจากโรงเรียน เธอเลือกที่จะจัดโต๊ะ อ่านข่าว ตอบแชท ดูซีรีส์ แล้วค่อยบอกตัวเองว่า ขอพักก่อนเดี๋ยวค่อยอ่านหนังสือ จนกว่าจะดึก ทุกคืนเธอรู้สึกผิด แต่ก็วนลูปพฤติกรรมเดิม เพราะเธอไม่รู้ว่า จริงๆ แล้วเธอกำลังหลีกเลี่ยงสิ่งสำคัญเพราะความกลัว กลัวจะอ่านไม่เข้าใจ กลัวทำแบบฝึกหัดแล้วได้คะแนนต่ำ กลัวว่าความพยายามจะไม่สำเร็จ เธอจึงใช้กิจกรรมเล็กๆ มาปิดบังความรู้สึกนั้น โดยไม่รู้ว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่ คือการผลักฝันตัวเองออกไปทุกวัน วันหนึ่ง เมย์เริ่มฝึกวิธีใหม่ เธอเริ่มต้นทุกเย็นด้วยการตั้งเวลาสั้นๆ แค่ 15 นาทีสำหรับการอ่านหัวข้อที่ยากที่สุดในวันนั้น แม้ยังไม่เข้าใจ เธอก็ไม่ล้มเลิก เพียงแค่อยู่กับมันให้ได้ อย่างไม่หนี แล้วค่อยเพิ่มเวลาเป็น 30 นาที 1 ชั่วโมง สุดท้ายเธอเริ่มจับทิศทางได้ รู้ว่าควรโฟกัสจุดไหนก่อน และความกลัวค่อยๆจางลง ทุกวันเธอไม่ได้อ่านได้มาก แต่เธออ่านได้ในสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อน และนั่นคือสิ่งที่เปลี่ยนวิถีของเธอ โดยไม่ต้องฝืนใจจนเกินไป การทำสิ่งสำคัญก่อน ไม่ได้หมายความว่าต้องทำได้เยอะที่สุด หรือดีที่สุดในทันที แต่มันหมายถึง การเลือกทางเดินที่ถูกตั้งแต่เช้า และให้ความตั้งใจเริ่มต้นไหลไปในทิศทางที่ใช่ เพราะเมื่อเราฝึกนิสัยแบบนี้ทุกวัน เป้าหมายจะไม่ใช่แค่ความฝันที่อยู่ไกลอีกต่อไป แต่มันจะค่อยๆกลายเป็นความจริง ที่เราสร้างด้วยมือของเราเอง ทีละน้อยทุกวัน และไม่มีวันสูญเปล่าเลยแม้แต่นาทีเดียว หากคุณชอบเนื้อหาพอดแคสต์นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องจุดเปลี่ยน เพื่อเปลี่ยนความคิดและชีวิตไปด้วยกัน และถ้าคุณมีคำถาม หรือต้องการให้ผมพูดถึงหัวข้อแบบไหน ก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ